วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ครั้งที่ สี่สิบแปด บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สี่สิบแปด ที่ข้าพเจ้า นายดวงดี ยะเสนา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุตโต คุเนหิ ธารมาโน ทานิ ปารมีหิ จาทิสติยาวชิวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสารนังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สามันตาจักกวาเรสุอัตตรากัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัทธโมกทัง สักเคกเมจารูเปคิริสิขารตเตจันทาริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนาคหเน เคหาวทุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวา ชลทลวิสเมยขคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา บทสวดที่สี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดที่ห้า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่หก นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเม สรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด พุทธังนะเมรัตนะภูตาสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนะเม ติรัตนังรัตนตยาวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายะยุตะคุณโยคะวะสปวัตตังอัสสุมิตยัมหิปิตเถวยถาติทันเทเอกังวินา ตทิตเรสมะสัมภาเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนะจะปาตุภูตังคัมภีระญาณวิสยังอติทุตถสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกะฐานจุปะลัพพนียังเกสันจิสุทธุวิทิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวัส สุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิพุท สุทธาปสาทฐานังปุญญัตถิกานะ มะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานังปูเชปูชาระเหสุปรมังอภิปูชนยังนิพพานะสัจจิกิริยา ยุปนิสยถังสัมมากิเลสมะ สะ สมละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐากุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังขยะ ขมณียเมวะตัสมาหิตังติระตนังสรณังคตัมหะรัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสะสตัง สุปัสสนจิตตาตัฏฐา นุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐะ สุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวิน ยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะ นิสยจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทสวดที่แปด โยจักขุมาโมหามาลาปะกาโตสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิมุจายันโตปาปิสิเขมังจานาตังวินัยังพุทธังวารันตัง ศิรสานามามิ โลกัสสานาตัญจานากัญจาวินายากัญจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตารายาจาวินาสมิตุ ธัมโมทัจโจโยวิยาตัสสะสตุตัสเสสีโลกัสสาเวสุทธิมะกังนิยานิโกธรรมาตาราสาตาริสาตาวะโหสันติคาโรสุจินโนธัมมังวารันตัง ศีรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตาทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตารายาจะวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเจตสันโตสยัง สันตินิโยชะโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตารายาจะวินาสเมนตุ บทสวดที่เก้า นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิตานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลติติโนนะโมโอมาตยารัตตสารัตนัตยสสาทุกังนะโมโอมะกาติตัสสะ ตัสสะวัตุตยาสปีนะโมการาปภาวินาวิกาจันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาวินาสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการสเตเชนะวิติมิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบ เอวัมเมสุตังเอกังสามายังภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสามิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเขนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอาระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังขัญจะอาตโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะ สัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังขัญจายานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังขยาไมหังอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมาติอะระโกตาเทวตา สยถาปีมาแมนามภาลวาปุริโสสัมมิชิตังวาปะหังปสารยะปสาริตังวาปะหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาปาสิมหาสามโยปวานัสมิงเทวกายสมคตาอาคตัมหา อิมังธรรมะสามยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาปาสิ ตตาภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถิวะนิตานิขเหตวาอินทรียานิราคันติปันทิตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาปาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคัง อินทขีลังโอหัจจมะเนชเต จารันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอาปายะภูมิงปหายะ มนุสังเทหังเทวกายัง ปริปูเรสันติติอาตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังอัจจเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปีไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนัทสาทุกังมนาสิการุธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควะโตปัจจสุสุงภควะเอตถะโวจะสิโลกมานุกัสสามิยถาภุมมาตถาสิตา เยสิตาคิริขภารังปหิตตาสมหิตาปุถุสิหาวสาลินาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตตวามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหุยานัง หามนุสานัทัสสนังอเปเกสตามัตถกุงสหัสสังอัตถสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานามัตถสุงเอปเกมันดมัตถกุงทิสาสภาวุตาอาหุงสัจจสพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังคิตยิสามิคิไรหิอนุบุพโสสตตสาสาวายคากุมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโต วันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจะสหสาหิมาวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสาสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสัสสาสายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกวิปุลสานิเวสนัง พิโยนังสตตสาสังยขานาปยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสามิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตระโถปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะโว อินทมานา มหาภาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สามิติง วะนัง ทักขินันจะ ทิสังราชา วิรุณโห ตัปปสาสติ กุมันทานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะโว อินทมานามหาภาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สามิติง วะนัง ปัจฉิมันจะ ทิสังราชา วิรูปโข ปสาสตินาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะโว อินทมานามหาภาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สามิติง วะนัง อุตตรัญจะ ทิสังราชา กุเวโร ตัปปสาสติยะขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะโว อินทมานามหาภาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สามิติง วะนัง ปุริมาทิสัง ทัตตะรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุณหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตารโรเต มหาราชา สมันตา จัตตุโรทิสาทัพทะละมนา ตังโสวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาโควัญจานิกาสทา มายากุเกนทุเวเกนทุวิทุจะวิทุโตจะหาจันทมโนกามเสโถจักขิโนมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตเสโนจะคันธโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัจสาเอติจัญเยจราชโนคันทัพพาสหราจุพิโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสลาสหตัชกากัมพลสัตตราอาคู ปายคายสหยาติพิยะ ยามุนาทัตตะราธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสหรันติทิปานิชาปขิวิสุทธจักขูเวหายสาเต วนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราเชราชานะมาสิสุปนโตเขมมกาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะ ภาลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาภลิงเสนังราหุปัทธมุปาขมุงสัมมโยธานิพัตันติภิกขุนังสามิติงวานังอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายกะอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิติทัสสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนามันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังเวนทุจะเทวาสหาลิจะอัสมาจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาโคปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาโคปุรขิตานัคตานิปุรขิตวาอาโคมันทวลาหกาวะวะสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสรากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังอัฏฐาคู สหภูเทวาชลามขีสิขาเรวะอาริธกาจะโรชจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสอาธรรมาจะอจุตาจะอาเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสรากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สะมานา มหาสะมานา มานุสา มานุสุตตะมา ขิทาปะโทสิกา อาคู อาคู มะโนปะโทสิกา อัฏฐาคู หารโย เทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขา อาคู เทวายะสัสสิโน ทัสเสเต ทัสสะรากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สุกากะรุมหา อรุณา อาคู เวคานาสาสหะ เอาทาตะขยหาปามุขา อาคู เทวาวิจักขณาสทามตา หารักขชามิสกาจะยะสัสสิโน ทนะยังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสรากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเขมิยาตุสิตายามา กันทกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาชุตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอัฏฐาโคปารานิมิตาทัสเสเตทัสสรากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสัทเถเต เทวานิกายาสเพเทนะสเพนันนตวันนิโนอินามันวะเยนะอากันทุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชติมัคคีลังโอคตินามนาสวัง ทะเขโมฆะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปปุตตาจะอิทิมัตโตจะหาสนังโคมาโรติโสจะโสภะคะสามิติงวนาสหัสสะพระมาโลกานังมหาพระมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทอิสราอาคู ปเจกวาสวัตติโนเตจะเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกินเตสินเทเทเวสภามะเคมาระเสนาอภิกามิปัสสะคณาธามันทิยังเอถะคณาถาพันธราราเคนะวันธามัตโวสมันตา ปริวาเรธามาโวมุนจินทาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสายิปานินาตละมหัจจะสะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตวามันตยิสถาสาว เกสาสเนรเตมานะเสนาอภิกันตาเตวิชานันทาภิกขโวเตจะอาตปะมะการุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยา พยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ